สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับเจ้า Smash 113แจ๋วแจมนะครับ ก็วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่จังหวัดหนองคายนะครับ ไปแบบเรื่อยๆชิวๆนะครับเพราะว่าทริปนี้จะเป็นทริปการ run-in เครื่องเจ้า Smash 110คันนี้นะครับ ก็ ประมาณ500กิโลได้นะครับ ก่อนที่จะเอากลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วก็ ขี่ได้เต็มที่เลยทีนี้ แต่ก่อนอื่นต้องเอาไป run-in ก่อนนะครับ ก็ที่แรกที่ผมจะไปเที่ยวที่หนองคายก็จะเป็น วัดผาตากเสื้อนะครับ อำเภอสังคมเนาะ มันจะเลยจากตัว จังหวัดไปอีกนิดนึงนะครับ เราจะมาทดสอบตัว ชุดบนใหม่แล้วกันเนาะอันนี้ต้องเรียกแบบนั้นนะครับ คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยภายในเครื่อง ก็ชุดบนเนี่ยผม overhaul ใหม่หมดเลยนะครับก็คือเปลี่ยนวาล์ว แคมกระเดื่องลิ้น อะไรอีกอะ พวกประเก็นนะครับแล้วก็ ซีลวาล์วอะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับในส่วนหัวเนาะกับ เสื้อสูบก็คว้านแล้วก็ลูกสูบเปลี่ยนนะครับอันนี้ ก็จัดทำโดยช่างเจนะครับ เป็นรุ่นน้องของผมนะครับอันนี้ก็สนิทกันมานานแล้วอันนี้น้องก็เปิดเป็นร้านซ่อมเอง อันนี้ก็ให้น้องจัดให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันแล้วก็ทริปนี้จะขี่เรื่อยๆนะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็จะคำนวณค่าน้ำมันอีกทีว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วกว่าจะถึงสังคมนี่ก็อาจจะใช้เวลาเยอะอยู่เพราะว่ามันระยะทางประมาณ210 กิโลนะครับผาตากเสื้อ แล้วผมต้องขี่80ตลอดทางนะครับเร็วสุดแค่นี้แหละวันนี้ โอเค บินเดี่ยวอีกแล้วนะครับไปเรื่อยๆ Let's go วันนี้ก็สบายหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้สะพายกระเป๋าเหมือนตอนขี่09อันนี้จะเอาของไว้ในกล่องหลังนะครับอันนี้ Smash ผมนี่แต่งเป็นสไตล์ touring นะครับคันนี้ touring วิ่งได้100 เดียว <laughs> ประมาณนั้นนะครับไปเรื่อยๆชิวๆโอเคเดี๋ยวก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้น้ำขึ้นเยอะเลย โอเคครับอันนี้ผมจะเข้าทางสามแยกหนองแวงนะครับ แล้วจะไปทะลุออกที่โพนวิสัยนะครับ ก่อนจะเข้าตัวจังหวัดหนองคายนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นสี่แยก กุดเรือคำนะครับโอ้ทำทางใหม่หรือเปล่าเนี่ย GPS บอกให้ตรงไปเลยนะครับ น่าจะไปโผล่ที่โพนวิสัยเลยเนาะ อันนี้จะเป็น signature ของ บ้านกุดเรือคำนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นนาเกลือนะครับ นี่ โรงงานนาเกลือ อันนี้ฝนตกน้ำท่วมหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็นาเกลืออีกที่หนึ่งนะครับ สุดลูกหูลูกตามากดู กว้างมากนะครับ โอ้ นาเกลือ มันให้ไปทางวัดม่วง บรรยากาศก็โอเคนะครับไม่แดดแล้วก็ไม่ฝนเนาะ คือไม่เฉยถือว่าขี่ง่ายดีนะวันนี้ แต่ว่าเสื้อกันฝนผมก็เตรียมมาแล้วนะ เผื่อไว้นะครับ นี่ต้องออกไปทางนี้นะครับจากบ่อศิลา ปึ๊บ อุโมงค์ต้นไม้บ้านดุงครับดู สวยเนาะ โอเคจะออกจากเขตอำเภอบ้านดุงแล้วนะครับ อันนี้เป็นถนนสายไหนเนี่ย บ้านดุงเข้าอำเภออะไรเนี่ย เฮ้ยถนนสวยนะเนี่ย มันเป็นทางลัดไปโพนวิสัยครับดู จะอยู่ตรงหน้าโรงเรียน บ้านปัก ออกมาจากบ่อศิลานะครับอันนี้ถนนสวยมาก มาเจอทางใหม่ๆบ้างเนาะปกติไปเที่ยวแต่ที่เดิมๆเนี่ยลองเปลี่ยนบรรยากาศหนองคายนี่ไม่ได้มาหลายปีแล้ว ทุ่งนาเขียวสวยมาก โอ้เจอถนนสวยอีกแล้ว โอ้โห สดชื่นเลยพอมาเจอวิวแบบนี้โอ้ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงอำเภอโพนพิสัยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางหนองคายกันต่อนะครับก็ต้องเลี้ยวซ้ายออกไปเนาะ ออกจากอำเภอโพนพิสัยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าหนองคายเลยนะครับ โหดูน้ำแดงเชียว อันนั้นฝั่งเพื่อนบ้านเรานะครับ ครับ อันนี้จะออกจากอำเภอสร้างคอมออกมานะครับเส้นนี้ แล้วมันจะทะลุเข้าหนองคายแล้วก็โพนพิสัยนะครับ ดูถนน โอ้โหหน้ามาเทโค้งมาก ถนนโอเคเลยนะครับ ขี่ไปประมาณ ครึ่งทางแล้วนะครับ หน่วยน้ำมันไป100เองนะครับ ถือว่าหมดไม่เยอะเนาะ Smash ผมก็ถือว่ากินกว่า110 ไอของ Honda กับอะไรนะ ฟินเนาะของ Yamaha นะ อันนี้ถือว่ากินเลย แต่ก็ไม่ได้กินเยอะมากจนเท่าพวก150 cc อย่างเงี้ยนะ ก็พอได้อยู่ครับรถมันรถคาบูเนาะแล้วคาบูก็เป็นคาบูเทียมด้วยเดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนคาบูดูก่อน ถ้าเปลี่ยนคาบูแล้วดีขึ้นก็โอเคครับเดี๋ยวต้องลองดู อันนี้ก็ไปเรื่อยๆอีกประมาณ90กว่าโลนะครับก็ถึงวัดผาตากเสื้อนะครับเย้ถึงจังหวัดหนองคายแล้วครับ ออกมาจากบ้านประมาณ10 โมงนะครับตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับเพิ่งถึงตัวจังหวัดนะครับ ขี่80เรื่อยๆครับ โอ้โห อันนี้จะเป็นวัดชื่อดังของจังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวขากลับเราค่อยแวะเนาะถ้ามีเวลาพอนะครับ แต่ไปผาตากเสื้อนี้ก็น่าจะตกบ่ายหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้จะเหลือเวลามานี่ไหมนะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ เวฟ3 ล้อ เป็นแยกนะครับ ใช่ไหมแยกใหญ่หรือเปล่าอันนี้ ใช่ใช่เนี่ยมีป้ายที่เป็นรูปพญานาคแบบนี้นะครับ เลี้ยวขวาจะเป็นตลาด ตลาดของเขาอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ตลาดท่าเสด็จหรือเปล่านี่แหละผมก็จำชื่อไม่ได้ตรงไปจะเป็นอำเภอสังคมนะครับ ข้ามรางรถไฟแล้วครับเดี๋ยวไปอำเภอสังคมกันนะครับ อันนี้เราจะวิ่งเส้นเลียบโขงนะครับไปเรื่อยๆจนถึงอำเภอสังคมเนาะ เห็นอีกฝั่งเลยอะ เหลืออีก50 กิโล ไปเรื่อยๆครับ รถวิ่งได้ประมาณนี้เนาะรถรันอิน โอ้ตรงนี้คือ ตรงนู้นมีแมคโครด้วยเห็นไหม มาตักเอาทรายในน้ำโขงนะครับเลย อ๋อ นี่ท่าบ่อ โอ้ มีเป็นแบบบ้านไม้ด้วยนะครับอันนี้ ยังเหลืออยู่เนาะ บ้านไม้อ่ะ ร้านซ่อมรถแบบ ยุค 90 เลยอะสไตล์เมื่อกี้ ท่าบ่อ โอเคครับเมื่อกี้ก็แวะเติมพลังนะครับก็กินข้าวเที่ยงแล้วนะ เป็นข้าวมันไก่พิเศษไปเลย ไปทางสีเชียงใหม่เนี่ยเลย ผมก็ลืมแล้วนะไม่ได้ไปนานแล้วเฮ้ย CT 125ว่ะ เอาเรื่อง GPS พามาอีกแล้ว เป็นไงล่ะเลี่ยงเมือง เลี่ยงแบบจัดๆเลยทีนี้ ไม่มียันรถ <laughs> สวยๆครับวิวสวย แต่มันเปี่ยวเกิน ถ้ามากลางคืนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่ไหนเนี่ยโอ้ยล้ม โอ้โห เกือบเบรกไม่ทัน โอ้โห หลงมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้ GPS พามาที่ไหนวะเนี่ย ถนนอย่างสวยแล้วดูวิวครับ สวยมาก โอ้ น่า09มาเนาะ ถนนถือว่าดีขึ้นเยอะนะ ดูดิ โอ้โห สวยสวย ว้าวโอ้โหแต่น้ำแดงจัดเลย โอ้โห สุดยอดวิว เห็นแล้วชื่นใจจริง โอ้ไม่ได้มานานมากแล้วเนี่ยเส้นเนี้ย โอ้โห สวยสวย โอ้โห สวยเกิน ดูแล้วเสาไฟวิ่งผ่านข้างๆเขาอะ วัดผาตากเสื้อโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เย้วู้ ไม่ได้มาซะนานรอบนี้เอา Smash มานะ Smash รันอินด้วยนะ บิดแค่80นะเนี่ย7 กิโลก็จะถึง วัดผาตากเสื้อนะครับ อุ้ยหมาน้อยหมาน้อย หมาน้อย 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 เออ โอ้นี่แม่หรือเปล่าเนี่ย6 กิโลนะครับ โอ้โหมีคนมาเที่ยวเยอะเลยนะ โอ้เหมือนจะลื่นนะเนี่ยทางเนี่ย ค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้รถกำลังเริ่มไต่ระดับ ขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ อีก4 กิโล รถก็ขึ้นเขาก็ถือว่าดีนะ Smash แจ๋วแจ่ม แจ่มแจ๋วไหมล่ะ Smash ผมก็ถือว่าขึ้นเขาได้ถือว่าดีนะ3 กิโล สูงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ไม่ได้มาตั้งนาน โอ้โห ดู เห็นวิวข้างล่างแบบสวยมากนะครับโอ้โห เข้ามาในเขตวัดแล้วนะครับเนี่ยเป็นกำแพงตัวนี้ ตอนนี้หูอื้อละ โอ้ โหมันดินสไลด์เนาะพัดทางเข้านี่ไปหมดเลย โอ้โหแดงแป๊ดเลยทาง โอ้โห วิวอย่างสวย โอ้โหเดี๋ยวมาจอดถ่ายรูปตอนขากลับนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับเป็น จุดเช็คอินนะครับ มีเงาะด้วยนะเนี่ย เจ้าถิ่นนอนรอ3ตัวแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นสกายวอล์กนะครับ ต้องเดินขึ้นไปเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นสกายวอล์กนะครับ นี่อันนี้จะเป็นวิว ตัวนี้น่าเป็นอำเภอสังคมนะครับ ฝั่งนี้เราจะไปออกสีเชียงใหม่นะครับ ถ้าตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสุด รู้สึกจะเป็นเชียงคานนะครับ ไปตามเส้นเนี้ยถนน ก็เข้าเชียงคาน วิวก็ถือว่าสวยเลยครับดูสกายวอล์ก อันนั้นเป็นฝั่งเพื่อนบ้านเรานะครับแล้วดูแม่น้ำตรงนี้มันแยกกันด้วยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ บางช่วงเขาจะเอาพารามอเตอร์มาบินด้วยนะวัดนี้ วิวสวยใช้ได้นะครับดู อันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆนะครับ ตอนนี้สวมทับรองเท้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
พับรองเท้าได้ครับ
นี้สวมทับตัวรองเท้าได้เลยนะครับ ตกคู่ละ20 บาทนะครับถ้าจะขึ้นเนาะโอเค โอ้โหมาดูวิวครับ สวยมาก สวยจริงครับดูโอ้ กระจกมันก็เริ่มเป็นรอยแล้วเนาะถึงจะเป็นกระจกแต่มันก็เป็นรอยได้เหมือนกันนะครับ ถ้าโดนพวกเศษหินอะไรพวกเนี้ยที่ติดมากับรองเท้านะครับ เริ่มมองไม่เห็นข้างล่างแล้ว โอ้โหดูครับอันนี้เป็นวิวทางอำเภอสังคมนะครับ อันนี้ทางที่เรามาเนาะ ทางมาจากศรีเชียงใหม่นะครับแล้วไปหลงด้วยนะ ไม่รู้ GPS มันพาไปไหนนะเข้าหมู่บ้านเนาะ โอ้โหวิวเขาสวยมากนะครับ ถ้าเราขี่ไปจนนู่นนะครับเลยเขา ประมาณ3ลูกมั้ง หรือเกินหรือเปล่า มันจะถึงตัวเชียงคานนะครับอันนี้ เป็นถนนสายเดียวกันกับที่ เดินทางไปเชียงคานได้นะครับแล้วก็ไปตัวจังหวัดเลยนะอันนี้ เมื่อก่อนก็ขี่เรเดอร์ผมก็วิ่งเข้าจากหนองบัวลำพูเนาะเข้าเลยแล้วก็เข้าเชียงคาน แล้วก็ทะลุมาทาง สังคมนะครับประมาณนี้ โอ้โห สวยอยู่นะ แต่เสียดายเนาะกระจกมันหมองละ ดูเขาฝั่งประเทศลาวครับสวยมากครับดู แล้วเป็นยาวเลยนะยาวแบบนอนมาเลยจะไม่เป็นแบบฟืบฟืบอย่างนี้นะเนี่ยเขาลูกนี้นะครับ ของบ้านเรามันจะมีแบบ ขึ้นลงขึ้นลงบ้างนะครับประมาณนี้สีน้ำก็ออกแดงๆส้มๆนะเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกนะครับพายุเข้าบ่อยนะครับ โดยรวมสวยนะครับ ครับโดยรวมก็ยังสวยประทับใจเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปการขี่รถมารันอินนะครับก็ถือว่าไกลอยู่นะไปกลับประมาณ500โลได้นะครับ จาก หนองคายเนาะอันนี้ก็เป็น น่าจะสุดเขตละของ หนองคายนะครับก็จะเป็นอำเภอสังคมนะครับ อันนี้เป็นวัดผาตากเสื้อก่อนจะเข้าไปทาง เชียงคานแล้วนะครับก็อีกไม่ไกลนะถึงเชียงคานนะครับประมาณ100โลได้นะคิดว่าน่าจะประมาณ100โลนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับก็เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะผมจะพาไปดูตรงหนึ่งที่มันจะเป็นคล้ายๆกับ เป็นหน้าผาลงไปเนาะ จะมีเหล็กกั้นนะครับราวกั้นให้เราจอดรถถ่ายรูปได้นะครับตรงนั้น โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับก่อนปิดคลิปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้นะ มันจะเป็น วิวแบบหน้าผานะแล้วก็มี ราวกั้นนะครับเป็นราวกั้นแล้วก็ส่วนมากคนจะชอบมาฮิตจอดมอเตอร์ไซค์ถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ ดูวิวตรงเนี้ย ตรงนี้คือสวยจริงนะครับ โอ้ อันนี้ก็ลงไปได้นะเนี่ย ตรงนี้ก็คือนั่งได้นะครับ ส่วนมากคนชอบไปยืนถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ ลง TikTok นะผมเห็นนะ โอเค บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่แรกที่จะมา run-in รถในวันนี้นะครับ ผาตากเสื้อจังหวัดหนองคายนะครับ